ดีครับ Toy's Mo Channel ครับ ตอนนี้กลับมา Megaman X2 อี พี สี่ นะครับ ตอนนี้เหลือบอสสองตัว นะเรามาจัดการตะขาบก่อนนะฮะ แมกเนตอะไรนั่นนะ ด่านดูลูลาไฮโซ คอมพิวเตอร์เซ็นเตอร์ เออ ชาร์จยิงเข้ามา กลมๆนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่ากับดักแน่นอน เดี๋ยว คลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีทางอีกมีอันนี้ก็เคลื่อนไวแล้วกันอึบ ไปด้านไหนวะข้างบน คลับคล้ายคลับคลาว่าอึบอ้าวชิบหายโดน อ๋อป้อมล่วงเอายิง เหมือนจำได้ว่าอย่าให้ป้อมมันล่วงลงมาเงี้ยอืมเดี๋ยวเอามาเอามานี่ โอ้โอ้กูจะตายใจเย็นๆกูจะตายแล้วมึงใจเย็นๆได้แล้ว อึบนะไปมา อ้าวชิบหายแล้วอ๋อตรงตรงนี้เดี๋ยวนี้หลบไปด้านไหนดี ด้านนี้อ่ะกลับมาใหม่กลับมาใหม่ อึบ จะเสียเวลาโง่ๆตรงนี้สักนิดหนึ่งอ่ะตรงนี้แหละที่ต้องกระโดดเกาะขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวยังไงว่าอันนี้ปึ๊บอ๋อโอเคปึ๊บอ่าโอเคขึ้นได้ละฮึบฮึบ หัวใจเดี๋ยวทาง E ก็มีเหมือนกัน แต่ลืม ใช่ตรงนี้เหรอไม่น่าใช่นะ จำไม่ได้ มันจะขึ้นไงนะขึ้นไม่ได้นะอ๋อมีเซ็นเซอร์เออลืม ไม่ใช่ละผิดทาง อ่ะอันนี้หัวใจกีนี้เพิ่งขึ้นไป ตรงนี้ไม่มี ดูสิไม่ใช่ เอ๊ะไม่ใช่ อืม ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ อืม ก็ไม่มีวี่แวว เซ็นเซอร์หานานกันนะตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ล่ะอ๋ออยู่ข้างบนนี้นี่เอง โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยกระโดด นะต้องเปลี่ยนเป็น ใช้ไฟ แอร์ได้ละพุ่งฟึบว้าว อีกที ว้าวเฮีย อึบอึบอึบ จะอีกกี่รอบวะเนี่ยกูอึบไม่ถึง อ่ะรอบนี้น่าจะได้แล้ว ถึงแล้วถัง E เครจะได้ลุยบอส เต็มที่ อ่ะบอสลอง อะไรวะเนี่ยดาบ แต่กูจะยิงอ๋อเข้าอยู่ อืมปัดออกหมดเลย แอะ แอะ นี่แล้วกัน ใช้กงจักรน่าจะไวขึ้น ไงสะบัดขึ้นมาแล้วอ่า หลบฟลิป อ้าไม่ถึง เอะนี่ไง เมื่อไหร่มันจะพังเนี่ยโอ้โหไม่เข้าเลย อ้าฉันทำอะไรของฉัน เฮ้ยนี่ก็ปัดอืมเป็นไอติมนี่ดีกว่าลอง จีกะคลาส ทีเดียวระเบิดมันไม่ใช้ไม่นานแล้ว อ๋อได้ป๊อกด้วยคุ้มคุ้ม อืม ลง ลงลงไปแถวแถวนี้ อืม จะร้องอะไรกันนักหนา อะไรวะ บอก ตัวจับเป้าวัด ไหนเออเก็บอ้าวระเบิดหมดแล้วเหรอ อ๋อลองบอสอีกตัวหนึ่ง นั่นอย่าง ยิงเลเซอร์นี่เนี่ยโอ้โห ยิงกันจ่อๆ เอาไม่มีด้วยถ้านี่เนี่ยเผาเผา นี่รัวๆอืมอืม จะตายไหมนี่เนี่ยกงจักร อืม ไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้ย โอ้เยอะไปแล้วคุณ อีกทีเด้ ฮึบ อีกทีอ้าวพังเลย มันจะพังก็พังง่ายๆเนอะ เอออะไร ฉากร่วงกับดักหล่น เอ๊ะมีบล็อกมันเลื่อนด้วย เสียวเสียวฮึบอ่ะเจอบอสแล้วมา คุณตะขาบ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนไม่ได้ใช้ไฟมันได้ใช้อะไรนะขยะดิ เริ่มเริ่มเปลี่ยนอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่โอ้ยมีชูริงเคนด้วยนี่ ตะขาบนินจาแล้วเนี่ยอ้าวหางหลุดด้วยนี่เนี่ยหย่อน อยากจะเอาไม่โดนเนี่ย เน้นการกระจาย นี่ ไปไหนแล้ววะอยู่ข้างบนยิงเข้าไปสิครับ อ่ะไม่โดนผิวนะเราเนี่ย ทำยังไงให้เรากลับหัวไต่กำแพงได้บ้าง ต้องไปเรียนกับนารูโตะบ้างเนี่ย ครึ่งหลอด มันจะวาร์ปบ่อยนะ วับบ่อยไปมันน่ารำคาญนะครับ นี่เนี่ยไม่โดน ไม่โดน อืม จุดกระจายที่ยากละเอียด แน่จริงอยู่ข้างล่างสิ อืม นี่เนี่ย น่าจะอีกสักสองที อืม อีกทีนึง โดนเรียบร้อย โอเค เหลือบอสอีกตัวนึง มา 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 รีบไป รีบไป ตัวสุดท้าย ปู ชื่ออะไร บับเบิ้ลเคฟ ปูฟอง ฟองปู ทะเลแน่นอน ฉากอย่างนี้ ชาร์จยิง ชาร์จยิง อ่า มีป๊อกตรงนี้ก็ต้องเก็บสิครับ เดี๋ยวก่อน อ่า พร้อม อ่า กระโอ้ย มีเรียก เดี๋ยวมันจะมีที่เก็บหัวใจอยู่ข้างบน แต่ถ้าจะเก็บถังอีกรอบหนึ่งนี่ต้อง อ่า ต้องมีอาวุธของไอ้บับเบิ้ลเคฟด้วย มันจะลอยตัวขึ้นไปได้สูง นี่เนี่ย อ่า มันจะถึกกว่าอีตัว มังกรภาคแรกไปได้ไง นี่เนี่ยระเบิดซะเลย อืม สอยไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวกันอยู่ตรงไหนวะ ขับคลายขับคลาวก็จะอยู่แถวนี้ อ่า เจอแล้ว ตรงนี้ หัวใจ เดี๋ยวกัน ฮึบ ฮึบ แก๊สไม่หมดถึงเนี่ย ถึงละ อ่า หัวใจเรียบร้อย เนี่ยลึกจริงๆเลยฉาก ส่วนทาง E มันก็อยู่ประมาณแถวๆเนี้ยครับ แต่ว่า ต้องมีอาวุธของบอสตัวนี้ก่อน เสียเวลาการเข้าออกหน่อย เฮ้ย อ่า โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ล่วง ตรงนี้ทะเลน้ำลึกนะฮะ ลงแล้วหายไปเลย อ่า มีรถน้ำออกด้วยนะฮะ ปั๊มออก ปั๊มออก อึ๊บ สกรูเยอะซะด้วยแถวนี้ โอ้โห มีแต่เลือดเลือดอีกแล้ว ปั๊มทาง E ใช่ไหมในแถวนี้ น่ะมีเลือดอีก แอะ ไหนว่าอ๋อเจอแล้ว น้องโปร มา ต้องใช้นี่แหละกงจักรเจาะฟองปู มา นี่ไงปึ๊บ โอ้โอ้โอ้มีวิ่งด้วย มีกล้ามปูเสย โอ้กระโดดสูงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพุ่งมาก็ไม่พุ่ง อ๋อถ้าอยู่ใกล้ๆข้ามหัวปุ๊บจะเป็นโชริเคนมา ปูจะสอยนี่นี่สอยยากนะแถวนี้ ยกเลิกฟองเลยด้วย น้ำสูงมันก็กระโดดสูงตามน้ำอึ๊บ อ้าวเรียบร้อยเดินไปโดนเองนะเพื่อน เรียบร้อยครับเราจะเจอซิกมาแล้ว บ่าป่า อ้าวดรเคน ว่าไง เมกาแมนอ่า เราเจอฐาน X Hunter แล้ว เราใส่อ๋อมันอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์คือ โคโลกเหนืออ่ะรับทราบดรเคน แล้วอะไร ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ในการ ปลุกซีโร่อ่ะ slow down เมกาแมน X ไปแล้วเพื่อน <laughs> ไปแล้วดรเคนนี่แถวนี้ครับทาง E เดี๋ยวได้ปุ๊บก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะฮะ คลิปหน้าก็น่าจะจบแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับ บาย